สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาแอวสวนกันครับวันที่ สามเมษาครับก็มีดอกไม้ด้วยครับ มีดอกไม้สวยๆงามๆมากคุณผู้ชมนี่ครับ ดอกไม้สวยๆงามๆแต่ผมคงจะพาท่านผู้ชม ไปเก็บ เห็ดครับ ตอนนี้เห็ดออกปีนี้ แปลกครับเห็ดออกฤดูแล้งครับ ก็คือเห็ดด่านครับท่านผู้ชม ทางภาคอื่นห้องเห็ดอย่างผมโมโหครับ ทางภาคอื่นเรียกว่าเห็ดอะไรผมยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวผมกลับนากรเลยไปดูครับ เดี๋ยวให้คุณน้องเก็บครับ มันจะออกต้นพยอมแบบนี้ครับที่หน้าท่านผู้ชมนี่ครับต้นใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มปลูกต้นพยอมแล้วครับ นี่ผมเพาะแบบนี้ครับท่านผู้ชม ที่ต้นพยอมผมเพาะปีที่แล้วเขาทนแรงครับ นี่ครับ นี่ต้นนะครับ ทนแรงมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ อ้าวให้ทีมงานไปเก็บครับคุณผู้ชม อ้าวเดี๋ยวให้ คุณผู้หญิงเก็บครับ เห็ดด่างเขาจะออกแบบนี้คุณผู้ชม อันนี้เขาใบมันครับอันนี้มันใบ พวกนี้มันใบเขาเรียกใบ พยอมในต้นพยอมผมเพาะขึ้นมาครับมาปลูกปีที่แล้วครับ เริ่มเริ่มโตแล้วครับ แต่เขาก็ตายไปหลายต้นครับคุณผู้ชม นี่เก็บออกออกแบบนี้ครับ มาดูกันครับว่าออกแบบไหนนะครับคุณผู้ชม อ่ามาดูครับด้านนี้อีกครับในออกนี่ครับ ปีนี้ถือว่าฝนตกเช้าครับ เดือนเมษาได้กินเห็ดด่านอีกรอบนะครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับ เก็บเลยครับ เดี๋ยว ทีมงานไปเก็บข้างล่างนะครับ เนินเขาครับท่านผู้ชม ไปดูคุณน้องหาครับ ได้หรือเปล่า เออ โอ้แถวนี้ มันแห้งแล้งครับคุณผู้ชม เออพอดีผมได้นี่มา <laughs> เก็บแล้วครับ ไม่รู้ใครมากินแล้วมันทิ้งแถวนี้ เดี๋ยวบาดเท้าแตกบาดเท้าอ่ะ อ้าว โอ้แถวนี้คุณไม่มีครับ ด้านเนินเขานี่ครับคุณผู้ชม โอ้โอ้จะล้มจะล้ม เออแปลกดีครับ ออกเฉพาะด้านนู้นครับไม่ได้ไม่กี่ดอก มันต้อง
แม่เขาก็มาเก็บแล้วคนคนเก็บมันคนขุดมัน
อ๋อน่าจะมี มีคนอื่นมาเก็บครับคุณผู้ชม เพราะว่าด้านนี้ไม่มีใครเก็บ ถือว่าได้เห็นครับได้เห็นของ แปลกๆครับที่เขาออกแล้วดูแรงคุณผู้ชม มี <laughs> มีเท่านี้แหละครับ <laughs> ไม่ถึงสิบดอกได้นะ <laughs> ก็ถือว่าได้เห็นนะครับท่านผู้ชมโชคดีครับปกติมันจะไม่มีนะครับ เดือนเมษาเนี่ยนะครับหมดแล้วไม่มีหมดแล้วครับท่านผู้ชม ไปกันเลยครับ เอาคุณน้องไปกันละ ไม่ได้แล้วครับได้แค่นี้แหละ <laughs> รอฝนตกอีกรอบนะครับน่าจะได้นะ เอาไปกันแล้วครับคลิปนี้ก็ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อย่างนั้นก็ต้องดูดอกไม้ไปก่อนก็ได้ครับ เนี่ยครับดอกไม้ ทองอุไรกำลังเริ่ม กำลังเริ่มจะ จริงๆทองอุไรเขาชอบน้ำฝนเหมือนกันครับ ชอบน้ำฝนเวลาฝนตกปุ๊บเขาก็จะออกดอกเยอะ นี่ครับออกดอกแบบนี้ครับ โน้นก็จะเป็นภูเขาครับ แถวนี้จะมีภูเขาสวยงามครับคุณผู้ชม นู้นครับ ไปดูดอกไม้นะครับแต่จริงผมชอบดอกไม้ครับ ส่วนยางผมก็จะปลูกดอกไม้เอาไว้ชมเยอะคนนี้จะเป็นดอก อ่า ผมลืมชื่อบานบุรี เออบานบุรีใช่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 บานบุรีแค่ ความจริงไม่แค่หรอกครับท่านผู้ชมโตสูง เกือบเท่าเอวผม <laughs> นี่ครับสวยงาม แล้วก็จะมีดอกอะไรเอ่ย นี่ดอกสีชมพูนี่จะเป็นดอก ยี่โถครับนี่ยี่โถ ผมมาลองปลูกนี่หลายต้นครับ รู้สึกว่าจะประมาณเจ็ดสิบต้นนะครับต้นละร้อยสมัยนั้น ใช้เงินไปเจ็ดพันบาทครับคุณผู้ชม ก็เหลือไม่เยอะเพราะเขาไม่ทนแล้งเท่าไหร่ครับ อันที่เหลือเขาปรับตัวได้ก็เหลือไว้เท่านี้แหละครับคุณผู้ชม เหลือไม่เยอะแล้วครับ ที่ปรับตัวไม่ได้เขาก็ ตายไปแห้งตายครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชม ไปก่อนละครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ